สวัสดีค่ะ ลงไปเรื่อยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฟังเถอะอยากอ่านกับหนังสือมสธหนึ่งสองสามศูนย์ห้าศิลปะกับสังคมไทยค่ะ วันนี้ลงไปเรื่อยจะอ่านหน่วยที่สองนะคะ ลงไปเรื่อยจะอ่านเกี่ยวกับแนวคิดของแต่ละหน่วย และกิจกรรมพร้อมเฉลยของแต่ละกิจกรรมนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน่วยที่สองกันเลยนะคะ หน่วยที่สอง พัฒนาการทางศิลปะของไทย ตอนที่ สองจุดหนึ่ง แนวคิดศิลปะ ตอนที่ สองจุดสอง ศิลปะประเพณีในประเทศไทย ตอนที่ สองจุดสาม ศิลปะสมัยใหม่และร่วมสมัยในประเทศไทย แนวคิด หนึ่ง ศิลปะคือกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดจากแนวคิด ความเชื่อ แรงบันดาลใจ และทักษะที่ศิลปินได้สร้างสรรค์ขึ้นมาในสื่อ และเทคนิคต่างๆ เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม อันรวมไปถึงประติมากรรมในศาสนา เพื่อสื่อแสดงให้เห็นสภาวะความเป็นไปในสังคม วัฒนธรรม ในแต่ละยุคสมัย ปัจจัยเงื่อนไขสร้างสรรค์ศิลปะของศิลปินในแต่ละยุคนั้นมีความแตกต่างกันอยู่กับวิถีของระบบอุปถัมภ์ในแต่ละสมัย เช่น ศิลปะประเพณี ศิลปินมักจะสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเชิดชูพระพุทธศาสนา วัดวาอาราม ในยุคศิลปะสมัยใหม่ ศิลปินมีอิสระในการสร้างสรรค์ผลงานในแบบอย่างเทคนิคต่างๆมากขึ้น ศิลปะประเพณี หมายถึงศิลปะที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาในสมัยอาณาจักรต่างๆ ตั้งแต่สมัยอาณาจักรทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี เชียงแสน สุโขทัย อู่ทอง อยุธยา และรัตนโกสินทร์ ช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม ซึ่งส่วนมากมักจะเป็นงานประติมากรรมรูปเคารพ สถาปัตยกรรม วัดวาอาราม ปราสาท ราชวัง ศิลปะสมัยใหม่ เริ่มจากกระแสศิลปะจากตะวันตกเข้ามามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ศิลปะในประเทศไทย ช่วงรัชกาลที่สี่ และนับตั้งแต่คอลาโล เฟโรจี หรือศิลป์พีระศรีเข้ามารับราชการเป็นช่างปั้นในสมัยรัชกาลที่หก และหลังจากนั้นได้เป็นผู้วางรากฐานการศึกษาศิลปะแบบหลักวิชาการยุโรปขึ้นมา และก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากรในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อันเป็นแหล่งบ่มเพาะศิลปะสมัยใหม่ ตามแบบอย่างตะวันตกขึ้นมาในประเทศไทยเป็นแห่งแรก จนทำให้กระบวนการสร้างสรรค์ศิลปะเกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งแนวคิด เทคนิค และเนื้อหาการนำเสนอ อันเป็นผลให้ศิลปินได้เข้าสู่วิถีของการเรียนรู้ ศึกษาเทคนิค ความรู้ใหม่ๆ ตามวิถีของนานาชาติ รวมทั้งผู้สร้างสรรค์มีความกล้าและรูปแบบอันก่อให้เกิดกระแสร่วมสมัย ในผลงานศิลปะที่สะท้อนเรื่องราวสังคม การเมือง วัฒนธรรมของผู้คนในทุกระดับ ตอนที่ สองจุดหนึ่ง แนวคิดศิลปะ หัวเรื่อง สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาการของแนวคิดศิลปะ สองจุดหนึ่งจุดสอง ความงามและการรับรู้ทางสุนทรียศาสตร์ของศิลปะ แนวคิด ศิลปะมีนิยามความหมายที่กว้าง และเป็นปัญหาทางอารมณ์การรับรู้ของมนุษย์ที่มีต่อประสาทสัมผัสทั้งห้าที่มนุษย์พึงจะได้รับทางความรู้สึกและรสนิยม เพราะเงื่อนไขและสภาวะที่ก่อให้เกิดสุนทรียะทางศิลปะได้นั้น ไม่ใช่แค่วัตถุศิลปะเพียงอย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วย เช่น พื้นที่การแสดง แสงสีเสียง ฉะนั้น นักสุนทรียศาสตร์ หรือนักวิชาการทางศิลปะจึงพยายามจัดหมวดหมู่และแยกแยะแขนงของศิลปะตามสื่อและเทคนิคต่างๆ เพื่อให้มนุษย์สามารถเข้าถึงอรรถรสของศิลปะ สอง ขอบเขตความหมายของศิลปะ ในกรอบความหมายของศิลปะนั้น ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานก็คือศิลปิน และเมื่อนำผลงานออกไปแสดงในพื้นที่ทางศิลปะแล้ว ผู้ชมพึงพอใจ หรือตีความตามการรับรู้ใดๆ เป็นอีกส่วนหนึ่ง สาม ความงามและการรับรู้ทางสุนทรียศาสตร์ของศิลปะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการรับรู้ ความพึงพอใจ และรสนิยมของปัจเจกบุคคล กิจกรรม สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ศิลปะคืออะไร แนวตอบ ศิลปะหรืออาร์ต เป็นคำที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาในยุคสมัยใหม่ ในศตวรรษที่ สิบแปด ใช้สื่อถึงกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานที่เกิดจากแนวคิด ความเชื่อ แรงบันดาลใจ และทักษะที่ศิลปินได้สร้างสรรค์ขึ้นมาในสื่อ และเทคนิคต่างๆ เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม อันรวมไปถึงประติมากรรมร่วมประติมากรรมในศาสนา เพื่อสื่อแสดงให้เห็นสภาวะความเป็นไปในสังคม วัฒนธรรม ในแต่ละยุคสมัย กิจกรรมที่ สองจุดหนึ่งจุดสอง ลักษณะความงาม ห้า ส่วนตามแนวคิดของอิมมานูเอล คานต์คืออะไร แนวตอบ ตามแนวคิดของอิมมานูเอล คานต์ ความงามพิจารณาจากลักษณะของความงาม ห้า ส่วนคือ หนึ่ง คุณลักษณะของคุณภาพความงามในตัววัตถุเอง สอง ปริมาณ ความงามเป็นสากล สาม ความสัมพันธ์ วัตถุประสงค์ปราศจากเป้าหมาย สี่ แบบแผน ความจำเป็น ห้า รสนิยมความชื่นชอบกับความรู้สึกและการรับรู้ร่วมกัน ตอนที่ สองจุดสอง ศิลปะประเพณีในประเทศไทย หัวเรื่อง สองจุดสองจุดหนึ่ง ศิลปะสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก สองจุดสองจุดสอง ศิลปะสมัยศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด สองจุดสองจุดสาม ศิลปะสมัยลพบุรี พุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด สองจุดสองจุดสี่ ศิลปะสมัยเชียงแสนหรือล้านนา พุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม สองจุดสองจุดห้า ศิลปะสมัยสุโขทัย พุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สองจุดสองจุดหก ศิลปะสมัยอู่ทอง พุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สองจุดสองจุดเจ็ด ศิลปะสมัยอยุธยา พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สองจุดสองจุดแปด ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ ช่วงรัชกาลที่ หนึ่ง ถึงรัชกาลที่ สาม พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสี่ แนวคิด หนึ่ง การสร้างศิลปะ ผลงานศิลปะประเพณีของประเทศไทยในสมัยอาณาจักรที่ปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนั้น เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่บ่งบอกถึงแนวคิด อิทธิพล ความเชื่อ ความศรัทธาทางศาสนาเป็นปัจจัยหลัก และได้รับการสนับสนุนจากผู้อุปถัมภ์ในแต่ละสมัย ทำให้ผู้สร้างสรรค์ได้สร้างผลงานตามความเชื่อ แนวคิด ในลักษณะเฉพาะของแต่ละอาณาปริมณฑล สอง ศิลปะสมัยทวารวดี เป็นแบบอย่างผลงานที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดพระพุทธศาสนาสมัยลัทธิหินยาน โดยมีต้นแบบของพระพุทธรูปสมัยยุคคุปตะเป็นแบบอย่าง สาม ศิลปะสมัยศรีวิชัย สร้างสรรค์ศิลปะตามแบบอย่างแนวคิดพระพุทธศาสนาลัทธิมหายาน ได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ ลังคุปตะ และปาละเสนะ เช่น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สี่ ศิลปะสมัยลพบุรีและเชียงแสน ลักษณะศิลปะทางสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของศิลปะสมัยลพบุรีนั้น ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมแทบทั้งสิ้น ส่วนศิลปะสมัยเชียงแสน นิยมสร้างตามคติพุทธศาสนาลัทธิหินยาน ส่วนมากสร้างพระพุทธรูปสำริด แก้ว หิน หรือมีลักษณะเฉพาะท้องถิ่นของล้านนา ห้า ศิลปะสมัยสุโขทัย ศิลปะสมัยนี้ได้รับอิทธิพลในการสร้างสรรค์จากแนวคิดพระพุทธศาสนาลัทธิหินยาน นิกายลังกาวงศ์จากลังกา ศิลปะสมัยสุโขทัยนิยมสร้างพระพุทธรูปสี่อิริยาบถ คือ นั่ง นอน ยืน เดิน อีกทั้งยังสร้างรอยพระพุทธบาทอีกด้วย หก ศิลปะสมัยอู่ทองและอยุธยา สำหรับศิลปะสมัยอู่ทองนั้น ส่วนมากได้รับอิทธิพลจากศิลปะสมัยลพบุรี หรือศิลปะขอม และส่งต่อมาถึงศิลปะสมัยอยุธยาในช่วงต้นสมัย และจากนั้นศิลปะอยุธยาได้พัฒนาเจริญขึ้นถึงขีดสูงสุดเหนือกว่าศิลปะแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นลายรดน้ำปิดทอง แกะสลัก เครื่องมุก จิตรกรรม ประติมากรรม เจ็ด ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ศิลปะสมัยราชอาณาจักรตอนต้น เริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งศิลปะส่วนมากได้นำแบบอย่างมาจากสมัยอยุธยาช่วงรัชกาลที่สองถึงรัชกาลที่สาม เป็นยุคของการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณี และการค้าขายกับจีนอยู่บ้าง และหลังจากรัชกาลที่สามไป เราก็เริ่มเข้าสู่อิทธิพลจากยุโรปและตะวันตก กิจกรรมที่ สองจุดสองจุดหนึ่ง ศิลปะสมัยทวารวดีในแต่ละยุคได้รับอิทธิพลทางศิลปะจากแหล่งใด แนวตอบ ศิลปะสมัยทวารวดีแบ่งออกเป็นสามยุคคือ หนึ่ง ยุคแรก พระพุทธรูปส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ สอง พระพุทธรูปในยุคนี้มีอิทธิพลศิลปะพื้นเมืองเข้ามาผสมผสาน สาม ยุคสุดท้าย พระพุทธรูปยุคนี้ได้รับอิทธิพลของศิลปะสมัย บาปวนหรือสมัยลพบุรีตอนต้นเข้ามาผสมผสาน กิจกรรม สองจุดสองจุดสอง ศิลปะสมัยศรีวิชัยสร้างขึ้นตามความเชื่อแบบใด แนวตอบ ศิลปะศรีวิชัยสร้างขึ้นตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา ลัทธิมหายาน ตัวอย่างเช่น พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระบรมธาตุไชยา เป็นต้น กิจกรรม สองจุดสองจุดสาม พระพุทธรูปสมัยลพบุรีมีลักษณะเด่นอย่างไร แนวตอบ พระพุทธรูปสมัยลพบุรีมักมีใบหน้าสี่เหลี่ยม คิ้วเกือบเป็นเส้นตรง ถ้าสร้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหก มักมีลายผมอยู่เหนือหน้าผาก มีเกศมาลาหรือเมาลีทำเป็นกลีบบัวซ้อนกันขึ้นไปสามชั้น และมีรัศมีเป็นรูปบัวตูมหรือลูกแก้วอยู่บนอยู่ด้านบน กิจกรรม สองจุดสองจุดสี่ เจดีย์แบบล้านนาแบ่งประเภทได้อย่างไร แนวตอบ เจดีย์แบบล้านนาแบ่งเป็นสองประเภท คือ เจดีย์ทรงปราสาทในผังสี่เหลี่ยม และเจดีย์ทรงระฆัง กิจกรรม สองจุดสองจุดห้า พระพุทธรูปและเจดีย์ของศิลปะสมัยสุโขทัยมีการแบ่งอย่างไร แนวตอบ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยแบ่งได้เป็นสี่หมวดได้แก่ หมวดวัดตะกวน หมวดใหญ่ หมวดกำแพงเพชร และหมวดพระพุทธชินราช เจดีย์ของศิลปะสมัยสุโขทัยแบ่งได้สามแบบ ได้แก่ เจดีย์แบบสุโขทัย เจดีย์ทรงกลม แบบลังกาหรือทรงระฆัง และเจดีย์ทรงปราสาทยอด กิจกรรม สองจุดสองจุดหก พระพุทธรูปปางใดนิยมสร้างขึ้นในศิลปะสมัยอู่ทองยุคแรก แนวตอบ พระพุทธรูปอู่ทองยุคแรกเป็นแบบปางมารวิชัย กิจกรรม สองจุดสองจุดเจ็ด ศิลปะสมัยอยุธยายุคใดที่เริ่มได้รับอิทธิพลของศิลปะแบบตะวันตก แนวตอบ ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย เริ่มได้รับอิทธิพลของศิลปะแบบตะวันตก โดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กิจกรรม สองจุดสองจุดแปด ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมีจุดเด่นที่สำคัญคืออะไร แนวตอบ ศิลปะในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น หรือช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สามนั้น งานศิลปะจะเน้นการสร้างและสืบทอดแบบอย่าง ผลงานจากอดีต โดยเฉพาะศิลปะสมัยอยุธยา ตอนที่ สองจุดสาม ศิลปะสมัยใหม่และร่วมสมัยในประเทศไทย หัวเรื่อง สองจุดสามจุดหนึ่ง ศิลปะสมัยใหม่ สมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่สี่ถึงรัชกาลที่แปด สองจุดสามจุดสอง ศิลปะสมัยใหม่ช่วงรัชกาลที่เก้า และศิลปะร่วมสมัย แนวคิด หนึ่ง บริบทของศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทย เป็นผลมาจากแนวคิดจากตะวันตกและยุโรปที่แพร่เข้ามาในภูมิภาคแถบนี้ รวมทั้งประเทศไทยก็ได้รับและปรับตัวให้เข้ากับความทันสมัยตามวิถีของตะวันตก ในวิถีของศิลปะนั้น มีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติมุมมองในการสร้างสรรค์มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่เช่น ผลงานของขัวอินโข่ง และหลังจากนั้นนับตั้งแต่รัชกาลที่สี่เป็นต้นมา กระแสวิถีวัฒนธรรมจากยุโรปและตะวันตกได้เข้ามามีบทบาทอย่างยิ่งต่อสังคม วัฒนธรรมของประเทศไทย โดยปรากฏให้เห็นแบบอย่างของสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และแบบแขนงอื่นๆ สอง การสถาปนาแนวคิดศิลปะสมัยใหม่ในช่วงรัชกาลที่สี่เป็นต้นมา เป็นการปรับเปลี่ยนแนวคิดเพื่อให้เกิดแนวคิดทันสมัยกับโลกตะวันตก จนก่อให้เกิดการประติมากรรม รูปเหมือน อนุสาวรีย์ จิตรกรรมหลากหลายรูปแบบ รวมไปถึงสถาปนาสถาบันศึกษาของศิลปะแบบยุโรปขึ้นด้วย สาม ความเคลื่อนไหวศิลปะสมัยใหม่ และร่วมสมัยในช่วงรัชกาลที่เก้า นับว่ามีการเปลี่ยนแปลงทั้งแนวคิด รูปแบบ เทคนิค การนำเสนอที่เป็นไปตามกระแสโลกศิลปะของนานาชาติ ที่สะท้อนเรื่องราว สังคม การเมือง วัฒนธรรมในทุกระดับ กิจกรรม สองจุดสามจุดหนึ่ง ให้นักศึกษายกตัวอย่างช่างเอกประจำราชสำนัก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมาหนึ่งท่าน พร้อมอธิบายว่าช่างเอกผู้นั้นมีบทบาทสำคัญอย่างไร แนวตอบ ตัวอย่างเช่น พระสรลักษณ์ลิขิต จิตรกรในสมัยรัชกาลที่ห้า เคยตามเสด็จรัชกาลที่ห้าไปยุโรป และได้ศึกษาจิตรกรรมที่ประเทศอิตาลี ซึ่งท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการเกิดการเปลี่ยนแปลงในการสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมของไทย ร่วมกับขุนปฏิภาคลิขิต ผู้ซึ่งเคยเป็นจิตรกรอาชีพอยู่ในยุโรปถึง สามสิบ ปี เชื่อว่าเป็นผู้นำวิชาการทำบล็อกแม่พิมพ์มาเผยแพร่ในประเทศไทย กิจกรรม สองจุดสามจุดสอง ศิลปะเพื่อชีวิตเกิดขึ้นสัมพันธ์กับบริบทใด แนวตอบ ศิลปะเพื่อชีวิตเกิดขึ้นในบริบทที่ประเทศไทยมีการเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย ในช่วงเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และเหตุการณ์ หก ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า หน่วยที่สองของเราก็จบลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ให้ลงไปเรื่อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ